อุ๊งอิ๊งตรงสเปกหัวหน้าพท.อนุสรณ์ประกาศแพทองธารเหมาะนั่งหัวหน้าเพื่อไทยมั่นใจถือธงนำพรรคสู่สถาบันการเมืองชี้เป็นคนรุ่นใหม่มีศักยภาพอดิศรผสมโรงไม่มีใครเหมาะเท่าอุ๊งอิ๊งจกหมออ๋องเหมือนถูกจัดบอศึกกลางพรรษาเป็นปาราชิกทางการเมืองด้านสุดารัตน์จกรัฐบาลอย่าดึงเรื่องทำประชามติสิ้นเปลืองงบประมาณวอนจริงใจแก้รัฐธรรมนูญ เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 66 นายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยกล่าวถึงกรณีที่จะมีการประชุมวิสามัญพรรคเพื่อไทยในวันที่ 27 ตุลาคมนี้ว่าจะเป็นการประชุมวิสามัญเพื่อเลือกหัวหน้าพรรคและกรรมการบริหารพรรคกรรมการบริหารชุดใหม่แทนชุดเดิมที่ลาออกไปจากกระแสข่าวนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยและรองประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติจะได้รับการคัดเลือกให้เป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนใหม่นั้นตนเชื่อมั่นว่าหากนางสาวแพทองธารได้เป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยจริงถือเป็นเรื่องที่ดีมากจะ3 5 รถถือธงนำพาพรรคเพื่อไทยไปสู่การเป็นสถาบันทางการเมืองเป็นที่พึ่งที่หวังของประชาชนได้ นายอนุสรณ์กล่าวว่านางสาวแพทองธารเป็นคนรุ่นใหม่ที่มีศักยภาพมีความรู้ความสามารถเข้าใจบริบทการเมืองอย่างทะลุปรุโปร่งเป็นบุคลากรทางการเมืองที่ทุกคนเชื่อมั่นไว้วางใจให้ขึ้นมานำพรรคนำพาพรรคเพื่อไทยพุ่งทะยานไปข้างหน้าเพิ่มแรงสนับสนุนให้สสและสมาชิกพรรคเพื่อไทยทุกคนมีพลังในการทำงานทั้งงานระดับชาติและระดับพื้นที่เพื่อช่วยเหลือประชาชนในทุกมิติในสภาพรรคเพื่อไทยมีสสรุ่นใหม่ไฟแรงเข้ามาเติมเต็มทำหน้าที่ในสภาได้อย่างสมศักดิ์ศรีการได้คนรุ่นใหม่เข้ามาเป็นหัวหน้าพรรคในสถานการณ์นี้จะยิ่งสอดประสานกา และทำงานให้เป็นปึกแผ่นเป็นเอกภาพทำให้พรรคเพื่อไทยเป็นที่เชื่อมั่นไว้วางใจของประชาชนมากยิ่งขึ้น นางสาวแพทองธารเป็นคนที่พรรคมีความมั่นใจในการที่จะขับเคลื่อนงานด้านต่างๆนำพาพรรคเพื่อไทยไปสู่ความสำเร็จกับภาพลักษณ์คนรุ่นใหม่ตรงสเปคการทำงานการเมืองในยุคดิจิทัล นางสาวแพทองธารถือเป็นดาวฤกษ์ มีแสงในตัวเองเหมาะสมด้วยประการทั้งปวงที่จะขึ้นเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนใหม่ในยุคเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรมนำพาพรรคเพื่อไทยพุ่งทะยานไปข้างหน้าวางเป้าหมายการขับเคลื่อนประเทศไทยไปสู่ประเทศที่มีรายได้สูง นายอนุสรณ์ กล่าว นายอดิศรเพียงเกษสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยให้สัมภาษณ์ในเรื่องเดียวกันว่านางสาวแพทองธารเป็นที่ยอมรับในบรรดาสมาชิกพรรค 100% ทั้งจากการทำงานที่เป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยและการลงพื้นที่รณรงค์หาเสียงเลือกตั้งในครั้งที่ผ่านมาได้แสดงถึงศักยภาพของนางสาวแพทองธารในทุกด้านตนก็มีความยินดีที่นางสาวแพทองธารจะได้ก้าวขึ้นไปสู่หัวหน้าพรรคเพราะเป็นคนทั้งเข้าใจและเป็นคนของยุคสมัยเพราะคนรุ่นตนก็รู้สึกว่าแก่เกินไปซึ่งเป็นจังหวะโอกาสที่จะได้นำประสบการณ์ที่ผ่านมาทั้งวัยวุฒิคุณวุฒิซึ่งจะนำพาพรรคพท.ได้อย่างแน่นอนไม่มีใครเหมาะสมเท่ากับนางสาวแพทองธาร นายอดิศรยังได้กล่าวถึงกรณีฝ่ายรัฐบาลหรือพรรคเพื่อไทยจะเข้าชื่อส่งศาลรัฐธรรมนูญตีความกรณีที่นายปดิพัทธ์สันติพาดา รองประธานสภาคนที่หนึ่งที่ถูกขับออกจากพรรคก้าวไกล กก.หรือไม่หรือควรปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งว่าเรื่องนี้เป็นการแสดงความคิดเห็นของแต่ละบุคคลยังไม่เป็นเรื่องของพรรคเพื่อไทยยอเพียงแต่สสมีความคิดเห็นเกี่ยวกับนายปดิพัทธ์ซึ่งตนเห็นว่าลักษณะการเคลื่อนไหวของนายปดิพัทธ์เพื่อจะกอดเก้าอี้รองประธานสภาไว้โดยอ้างเหตุของรัฐธรรมนูญเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมซึ่งส่งผลต่อการทำหน้าที่รองประธานสภาครั้งต่อไปแน่นอนเป็นแนวคิดของพรรคก้าวไกลที่อยากได้ทั้งสองตำแหน่งสุดท้ายวิธีการคือเล่นละครลิเก หมอลำเพื่อขับนายปดิพัทธ์ออกจากสมาชิกพรรคซึ่งเป็นการขับที่ไม่ตรงตามข้อบังคับของพรรคเพราะนายปดิพัทธ์ไม่มีความผิดอะไรเลยแต่เป็นการขับเพื่อที่พรรคก้าวไกลจะได้ตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านจึงอ้างรัฐธรรมนูญเป็นเหตุ ผมห่วงการทำหน้าที่ต่อไปเท่านั้นเองไม่มีความอิจฉาตาร้อนอะไรทั้งสิ้น ซึ่งเรื่องที่นายปดิพัทธ์ถูกขับออกนั้นไม่สุจริต ในเมื่อไม่สุจริตและส่อแววที่ทำให้คนนอกสามารถยื่นตีความต่อศาลได้และผมมองว่านายปดิพัทธ์คงเดินไปลำบากแล้วคล้ายๆว่าถูกจับสึกกลางพรรษาเป็นปาราชิกทางการเมืองไปแล้วนายอดิศร กล่าว นายวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์พมและหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาให้สัมภาษณ์ว่าการที่นายปดิพัทธ์โดนขับออกจากพรรคก้าวไกลก็ยังต้องหาพรรคการเมืองสังกัดอยู่ได้ภายใน 30 วันโดยที่ไม่เสียสิทธิการเป็นสสซึ่งการทำเช่นนี้ก็เข้าใจได้ถ้าต้องการรักษาตำแหน่งรองประธานสภาบวกกับสถานะของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไว้ ผมอยู่กับการเมืองมาตั้งแต่เล็กก็ต้องชมว่าการทำแทคติกนี้เป็นแทคติกที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อน เป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมทางการเมืองไม่รู้ใครเป็นคนคิดแต่ก็เข้าใจคิดดีมาก ในการที่จะรักษาสถานะผู้นำฝ่ายค้านและรองประธานสภาผมไม่ขอออกความเห็นว่าดีหรือไม่เป็นอย่างไร แต่ในทางกฎหมายแล้วไม่ใช่สิ่งที่ผิดกฎหมายเป็นสิทธิ์ของแต่ละพรรคการเมืองที่จะดำเนินการ ส่วนเรื่องของความเหมาะสม การเมืองถ้าไม่ผิดกฎหมายก็อยู่ในวิสัยของสมาชิกแต่ละท่านที่จะดำเนินการนายวราวุธ กล่าว ด้านคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราปันหัวหน้าพรรคไทยสร้างไทยกล่าวถึงการเดินหน้าแก้ไขรัฐธรรมนูญของรัฐบาลว่าไม่มีความชัดเจนมาตั้งแต่ต้นและใช้เวลานานมากทั้งๆที่เมื่อตอนเป็นฝ่ายค้านต้องการแก้ไขตั้งแต่หมวด 3 เป็นต้นไปรวมถึงการแก้รายประเด็นเพื่อตัดอำนาจสวในการเลือกนายกซึ่งทางพรรคไทยสร้างไทยเองได้เสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเข้าสู่สภาเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ก่อนการเลือกตั้งใจความสำคัญคือให้มีเลือกตั้งสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสร.เป็นผู้มาเขียนรัฐธรรมนูญโดยไม่แก้หมวด 1 และ 2 เพื่อไม่ให้เกิดความขัดแย้งโดยมุ่งแก้ไขในส่วนที่กระทบถึงประชาชนและขจัดการสืบทอดอำนาจ